เบิ่งคอเบ็ดครับ โอ้ โอ้นี่มาแล้วครับเต็มพี่น้องอื้อหือ โอ้แมนครับพี่น้องแมนดีๆครับ นี่ บู ครับ <coughs> กลับไปดีเลยพี่น้อง อ่ะ สองบ้านเลยสวนเจริญพรคือเก่าครับมาหาอยู่หากินมาดิ นะเบ็ด เป็นเบ็ดขวดครับพี่น้อง มาหาเย็นไปกินเลยจะไหมนะครับ เป็นเบ็ดขวดมาไว้ ของเก่าก็ของใหม่ครับ ครับ นี่นะ นี่นี่ก็เป็น หมูครับพี่น้องเนื้อหมูครับไข่เป็ดนะสูตรเด็ดเลย นะ แต่ปัญหาผมคือป่ามาแห้งพันเด็ดปล่อยพันอะไรอย่างเลยนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยฮะแต่กับตัวนี้ครับเงี้ยเน่าครับพี่น้อง นะ เป็นกบ กบ กบที่ขังใหม่มันตายพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาโตนมาใส่นะ เดี๋ยวขามาใส่ นะโอเคพี่น้องเดี๋ยว มาจากข้างหลังเลยครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ซอยเหนือกัน มาเป็นตอนเลยครับเนี่ย โอ้ฟางแห้งพี่น้องนะ อ่ะขออนุญาตไปนึงครับ นี่พี่น้องขากบ กบมันตายพี่น้อง นี่ สุดเด็ดเลยพี่น้อง เกี่ยวนี่ครับ เดี๋ยวไปใส่กัน อ่า นะ มันมาเดี๋ยวปูได้ นะ นะ ไปต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูพี่น้อง นะครับ อ่ะ ตอนใหญ่กับตัวใหญ่ตัวน้อยกับตัวน้อย <laughs> เนี่ยฮะ นะ ไป ไปติดติดกันเลยพี่น้อง นะ โอ้ไม้เข้าพึ่งนี่ ยอด เอา ต้องไปใส่ใกล้ครับใส่ใกล้ๆฟังครับพี่น้อง ตื้นๆนี่แหละใส่ใกล้ประคองกินมัน <laughs> ครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นะ เดี๋ยวมือสอบมา เบิ่งกัน นะครับ สิได้แยกแต้มสิมานบ่พี่น้อง ครับอ่ะ กลับบ้านนั้น บ่ได้มายามเมื่อคืนนะครับ ครับสวัสดียามเช้าด้วยพี่น้องนะ อ่ะ ก็มา กู้เบ็ดครับ เบ็ดขวด ใส่เอียนไว้ดักเอียนไว้ ลงมา คือมาพอขวดเจ้าของขวดหนึ่ง โอ้เบิ่งห้อยพี่น้อง แม่นมีผู้มาย่ามหลักหลักย่ามกันอีกหรือเปล่าพี่น้อง เบิ่งตะขอมันเลย นี่ เบิ่งคอเบ็ดครับ โอ้ เอาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยมีผู้มาหลักเอาแล้วนี่เบิ่งตะขอครับงอเลยครับพี่น้อง อ่ะ อ่ะ ไป หลุนกันเบิ่งว่าสิได้โตสิเหลือบ่ เบ็ด <laughs> ตายเลยพี่น้องจังซี่ เงียบครับ อืม ก็บอกหอย วันนี้ก็เงียบพี่น้อง ขวดน้ำปลาร้าพี่ไม้เป็นจังไง เออ เอา ตึงพี่น้อง ไปทางไหนล่ะ มา หมานบ่ล่ะหมานบ่เนาะหมานบ่หมานบ่ โอ้ ข้าวพี่น้อง โอ้นี่มาแล้วครับเต็มนี้พี่น้องอื้อหือ มาแล้วครับ โอ้เต็มเรียกมาแล้วครับพี่น้อง มาเดี๋ยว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  ไอ้ยาใจเย็นลูก อืม มาแล้วครับโอ้ หยุดเป็นอยู่เลยพี่น้องโอ้กินเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วเต็มแรกเต็มแรกมามาเด้อปัว โอ้โหขวดปลาร้าพี่ไม้ไม่เคยพลาด กินดีครับตังนี้ <laughs> ขวดนี้ เอาเอาเอามาเต็มแรกเต็มแรก อืม หนีไปใส่หนีไปใส่ อ่ะโอ้บิดบิดบิดครับบิดครับน้อง อืม มาแม่ อ่ะ อ่ะแต้มแรกพี่น้อง โอ้สวยๆครับใส่สวยเลย อ่ะหลังนี้ไปเลยพี่น้อง หัวพี่จมลงไหมกัน หัวจม หัวจมโอ้เงียบครับพี่น้อง ขากบ ขากบออกมาเลย นะหลังนี้พี่น้องได้รุ่นละ เสือกตึงพี่น้อง แม่งได้ล่ะ จะพองูกันแล้วกัน <laughs> ปลาไหลมีเกล็ด ครับ อะไรล่ะ กระยานคือกันเด้องูนะ แต่เงียบครับพี่น้อง ไปอยู่ข้างไหน สายยาวนี่ โอ้ แหวครับพี่น้องแม่ บ่ได้แต้มครับ อ่า ฮะยังนี่ได้ลุ้นอยู่หลังนี่ มาหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายใช่พี่น้อง มันจะแม่นขวดตัวหนึ่งบ่ที่เก็บได้ หื ขวดที่เก็บได้นะพี่น้อง หื ขวดหายครับ แม่นขวดที่ เก็บได้บ่ เดี๋ยวตะขอจนงอเลยพี่น้อง โอ้ อ่ะ อืมเราแต่ขวดหายพี่น้อง ขนาดใส่เบ็ดขวดยังจุ่มเลย พี่พี่น้องขวด อุ้ย มันมาเลยปูนะ โอ้แมนครับพี่น้องแมนดีๆครับ นี่ บู ใส่ไงเลยพี่น้อง อืมนี่ โอ้ ดึงขวดผมไปจน นึกว่าขวดหายไปน้องขนาดเบ็ดขวดได้นี่ นี่แหละผมยังใส่โฟมไว้ครับบางเทื่อ อืม อ่ะ โอ้ หนึ่งแต้มพี่น้อง งามๆเลยครับ อืม เออ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ เอ้ย ดึงขวดจนจมเลยน้อง นี่ผมใส่โฟมไว้ทีแหละ ในแนมเห็น อืม มาอีกตัวนึงน้อง ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ไป มันหมาแล้วมันนี่ นะสรุปผลงานไปเลยพี่น้อง สองแต้มไง นี่ แต้มแรก นะ แต้มสอง กดปลาพี่ไม้ นะ นี่ครับพี่น้อง สอง ที่ขวดที่สามนี่ผมยังหงุดอยู่อู้มันไปอยู่ปุ่นไหนๆผมเก็บไหลทั้งปุ่นนี่ ฟองงอเลยพี่น้อง โอ้ย นะไปพูดได้มาหลักกันไป นะโอเคครับพี่น้องหาอยู่หากินเนาะมื้อนี้ก็ พ่อได้ได้พัดเพชรครับสองตัวนะ นะครับ เหลือแต่ไปหาน้ำสีมากินน้ำเท่านั้นแหละ <laughs> โอ้ ห้อยหมากัดพี่น้อง หมามาดึงไปบ่ เอ๊ะ มันสิเมียนบ่ครับ อ่ะโอเคครับนะมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับนะสองบาทเลยสวนเจริญพรนะครับพี่น้องนะฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนี่ย นะครับอ่ะมันๆครับมื้อนี้สวัสดีครับผม